ไปทุกคน วันนี้เราจะไปตามหา ปืนขยะ เพราะว่าปืนขยะเนี่ย สามารถทำเงินให้กับเราได้อย่างมากมหาศาลเลย หนึ่งกระบอกเนี่ยได้มากถึง 500 ฝา ซึ่งเป็นวิธีฟาร์มเงินที่ไวกว่าการไปฟาร์มซอมบี้มาขายอีก แล้วฝาเนี่ยมันเอาไว้ทำประโยชน์อะไรได้อะคุณพี่ แน่นอนว่าฝานั้นมีประโยชน์มากๆในการเอาไปอัปเกรดช่องเก็บของ หรือแม้กระทั่ง เอาไปซื้อรถเจ้าเครทักสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ ไม่ไม่ไม่มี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 ไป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  ดูกันว่าเราจะขับไปยาวๆเนี่ย ดูซิว่ามันจะได้สักกี่กระบอกกันวันนี้ รอบหนึ่ง จะออกมากกว่าหนึ่งกระบอกไหมหรือมันจะไม่ออกเลยสักกระบอกเดียวกันนะอันนี้คือหลังที่สองที่แวะได้มีไหมมีไหมมีไหม หาก้นหาก้น ไม่รู้มีไหมไอ้มีนี่ไง ว้าวเป็นไง มาถึงก็เจอเลยแล้วก็มี เฮ้ยเยอะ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 มีตัวมีตัว มีตัวมีตัวมีตัวเอ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้านเดี๋ยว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 มีตัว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  โอเคตายตาย เป็นหนึ่งในปืนที่ดีหาง่ายแล้วก็มีประโยชน์แถมราคาดีมากๆด้วย ต้องดูก่อนว่าจะได้สักกี่กระบอกเอาล่ะได้กระบอกแรกแล้วนะ หลังจากแวะมาแค่บ้านหลังที่สองเองโอเคหวังว่าจะหมดแล้วปั๊บปั๊บปั๊บหาดีๆฝั่งนี้มีไหม น่าจะไม่มีแล้วนะฝั่งนี้ แล้วก็เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเราจะใช้รถไฟฟ้าซึ่งทำบั๊กไปด้วยแบตเตอรี่มันก็จะไม่มีทางหมดอย่างแน่นอน เราไม่จำเป็นต้องดับเครื่องยนต์เลย แค่สับเบรกมือแล้วก็จอดเอาไว้ เดี๋ยวเจอร้านขายเดี๋ยวจะเอาปืนไปวางให้ดูนะว่ามันขายได้ราคาเท่านั้นจริงๆหรือเปล่า ในบ้านหลังที่สามนี่เหมือนจะไม่มีนะหลังนี้ไม่มีเราไปไวๆกันเลยเพราะเรายังต้องเดินทางกันอีกไกลมากนี่เพิ่งจะแค่ 1,900 เมตรเอง แล้วก็ช่วงนี้จะมีคำถามเข้ามาเยอะเลยว่าอาวุธอะไรดีพี่จะไปเคลียร์ 25,000 ผมเคลียร์ไม่ได้เลยยังยืนยันคำเดิมว่ามีดเงินนะ แล้วผมจะเอาอะไรไปฆ่าแวมไพร์อะพี่ ปืนตั้งแต่บ้านเริ่มต้นอะใช้ได้เลย หรือถ้ามันมีไม่พอกระสุนก็ขับออกไปตรงท้ายโอ้ยโอ้ยจมดินจมดิน ฮึบฮึบเอาเร็วเอาเร็วพี่กิตติดบักเร็ว หาทางเดินออกไปก่อนโอเคออกมาได้แล้ว ทะลุทะลุ ทะลุหลังคาอีกโอ้โห บักเขา ในบ้านหลังนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีนะชั้นสอง ชั้นสองไม่แน่ใจ ปุ๊บมีไหมชั้นสองไม่เอ้ยมีฝา <laughs> ฮ่าได้ตังค์เหมือนกัน ไปหลังที่เท่าไหร่แล้วหลังที่เท่าไหร่สี่ปะต่อไปน่าจะห้า เราจะจอดปักๆไปเลยนะ ปึ๊กมันจะได้ไวๆ ไวๆวิ่งแบบไวๆอย่ามายุ่งกับฉัน ฝา เอามีน้ำมันมีอย่างอื่นไม่ได้ใช้ โอ้ยรำคาญ ระเบิดใส่ไปเลยนี่แน่ ปึ๊บไปแล้ว หลบน้อยหลบน้อย ถ้าเป็นไปได้ก็ฟาร์มพวกปืนสั้นเอาไว้เยอะๆนะแล้วก็เอาไป ยิงบอสที่ด่านหญ้าเพื่อเอาปืนกำนันก่อน อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย ปืนกำนันเนี่ยจะทำให้เราฆ่าบอส ได้เกือบทุกตัวเลยนะ ปึ๊บมีอีกสักกระบอกไหมโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วต้องคว้าปืน ช็อตนี้ต้องคว้าปืน โอ้ยหยิบไม่ได้เลยติดรถติดรถปืนติดรถโอ้ย ไม่หลุดเลยอะเราจะขายยังไงเนี่ย ไหนตอบสิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วปืนจะทำอย่างนี้ ไม่ปืนที่ดีหรือจะเอาพวกปืนขยะนี่ไปฆ่าบอสมันก็พอฆ่าได้อยู่นะ มันไม่ถึงขั้นฆ่าไม่ได้มันฆ่าได้อยู่ เราต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงเราต้องเอาปืนขยะเก็บใส่กระเป๋าไปก่อน แล้วก็ไอ้ที่ไม่จำเป็นพวกนี้ทิ้งไป นี่ไอ้พวกปืนนี่พวกปืนเพนบอลนี่ทิ้งไป มีไหมคุ้มค่าไหมเนี่ย คุ้มค่ากับการเสียกระสุนไปของฉันไหม โอเคคุ้มค่าอยู่มีฝา ขวดถือว่าคุ้มค่าแล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้อาวุธมันมาเยอะมากๆแล้วถ้าเราไม่มีช่องในการเก็บอาวุธเนี่ย มันจะแย่มากๆเลยนะ แล้วเวลาที่มันมีอัปเดตใหม่ๆมาเนี่ยแนะนำว่าควรทำกระเป๋าช่องว่างให้มันแบบ มันว่างจริงๆอ่ะ เพราะหลายครั้งนี่คือทำภารกิจเสร็จแล้วอาวุธหายกันไม่ได้กันบานเลย แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ชามเยอะๆเราก็ต้องมาฟาร์มปืน ขยะอย่างนี้แหละขาย พี่ครับเอาปืนขยะฆ่าบอสให้ดูหน่อยได้มาจัดไป ปืนขยะของเราจะฆ่าบอสได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยเอาล่ะตอนนี้จับปืนให้มั่นเล็งให้ดีๆ แล้วบอสเดินมาแล้ว ยิงใส่ยิงใส่ ยิงใส่ยิงใส่มันควรจะยิงระยะใกล้ๆหน่อย ปึ๊บรอบอสมาเติมกระสุนเติมกระสุน ปึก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 ยิงเน้นๆยิงแบบเน้นๆ ยิงแบบเน้นๆมาบอส ปึกจังหวะมันโยนยางนี่ปล่อยไปเลยเป็นไงบอกแล้วปืนขยะฆ่าบอสได้น้องนี่แหละปืนที่ the best of the best เลย ปืนแห่งโลกอนาคตสุดยอดแห่งปืนในน้อง กระบอกเดียวรู้เรื่องอะบอกเลย เดี๋ยวต้องมีอีกสักกระบอกหนึ่งแล้ว ให้เราเดี๋ยวหาอาวุธก่อน หาอาวุธก่อนน้องแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งวิ่งไล่พี่ดี ส่องหามีทานแต่ไม่มีปืนให้พี่เลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บมันต้องวิ่งล่อนิดนึงวิ่งโยกวิ่งโยกปึ๊บมา จังหวะนี้วิ่งมา แล้วกดโอ้ เกือบหมดฝูง อุ้ยมีทองแท่งด้วยใครยังไม่ได้ค้อนทองก็อย่าลืมไปทำกันนะจ๊ะ แต่เท่าที่เราส่องหาแล้วเนี่ยไม่มีนะ อันนี้แย่จริงแต่ก็ต้องทำใจฮะมันไม่ใช่ว่าจะมีทุกบ้านทุกหลังแต่ก็น้อย ไปไม่มีเราก็จะไปแล้ว เราจะไม่เสียเวลาอยู่ตรงนี้ตลอดไป อย่างน้อยเรารู้แล้วแน่ๆว่า ประโยชน์ของเจ้าปืนขยะเนี่ยมันเยอะมากๆเลย มันใช้ทั้งฆ่าบอสก็ได้ มันใช้ทั้งเอาไปขายก็ได้ เฮ้ยมีคนแอบอยู่หลัง ป้ายรถเมล์ด้วย ที่อย่างนี้อาจจะมีก็ได้ ปึ๊บโอเคมีหม้อน้ำมีน้ำมัน มีกระสุน ปึ๊บปึ๊บปีนเข้ามาเลยปีนเข้ามาเลยเยอะเลยไม่มีแฮะไม่มี ไม่มี ไม่มีก็ไปต่อจ้า มาต่อไป อันต่อไปไปเบรกดิวะ ไปวิ่งหาแบบไวๆมันซ้อนสองมันต่อกันอยู่เฮ้ยเมื่อกี้มันต่อกันอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วเก้าอี้อีกแล้ว เก้าอี้อีกแล้ว โยกก่อนโยกกระโดดแบบโยกโยกกระโดดแบบโยกโยก รอดพ้นรอดพ้นวิ่งโยกเข้ามาห้องนี้โหยห้องนี้หนักเลย ไม่มีเลย เมื่อกี้มีตัวเหลืองอยู่ในห้องน้ำด้วยตัวหนึ่ง มันน่าจะแอบถ่ายคลิปไปสองคนนี้ต่อกันอยู่แน่ๆเลย 5,000 เมตรแรกนี่เราเพิ่งเจอมาแค่กระบอกเดียวนะ เดี๋ยวเราลองขายร้านเล็กนี่ก่อน รู้สึกร้านนี้จะถูกกดราคาใช่ไหมถ้าเราขายร้านนี้ เน้นขายอย่างเดียวร้านนี้ไม่เน้นซื้อ มาลูกพี่ปึ๊บอ้าวเฮ้ยขายไม่ได้ อ้าวเขาไม่รับซื้อร้านเนี้ย บิดตึงๆเฮ้ยร้านนี้ไม่รับซื้อว่ะ โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวไปตามหาร้านลุงสมดุยดีกว่า ร้านคู่ค้าทางธุรกิจของเราเจ้าเดียว สรุปแล้วใน 5,000 เมตรแรกเราเจอแค่1กระบอกนะ หลังนี้มีไหมหลังนี้ก็เหมือนจะไม่มี ส่องด้านในก่อน ปึ๊บส่องแบบไวๆก็พอแบบไม่ต้องไปนั่งลื้อทุกหลังหรอก มองข้างนอกก็รู้แล้วมีไม่มี ถ้ามีมันก็จะเหลืองๆ ถ้าไม่เหลืองก็แปลว่าไม่มี แค่นั้นเองคิดอะไรมากมาย กระโจมทองมีไหมปึ๊บเบาๆค่ะเบาๆ ดูด้วยตาแล้วไม่มี อ่ะอันต่อไปอันนู้นปึ๊บปึ๊บวิ่งโยกวิ่งจุกไม่มี ไม่มี ไม่มีหลบไปไอ้หนูอย่ามาก่อรถไอ้เด็กน้อยหลบไป ตัวนี้มันเกาะตัวนี้มันเกาะดีจริงเลยเว้ย อันนี้อะไรยนอะไรยน อะไรยนไม่มีไป อันนี้ก็ไม่มีไม่มีไม่มี อย่าว่าแต่ของอื่นไม่มีร้านลุงสมดุยก็ไม่มีตอนนี้ ไอ้บ้านแบบนี้นี่มันไม่ค่อยมีของโอเคผ่านไปเลยแล้วกันนะ ส่วนอันนี้เป็นร้านรถ ใครยังไม่ได้ทำ quest รถก็อย่าลืมแวะไปทำกันด้วย รถฟรีเลยนะรถฟรี ปุ๊บวิ่งกระโดดแบบไวๆโดดแบบไวๆมองแล้วไม่มี ข้างหน้าต่อ อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นแบบของน้อยนะเนี่ย ปุ๊บมีไหม มีแต่ขวานขวานนั่นเดียว ของซากขยะตรงนี้ไม่มีแน่นอนเฮ้ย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 อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็ดเหรอ เฮ้ยเป็ดโอ้ชาม โอ้ ชามที่มาใหม่ตั้งแต่ตอนนู้น นี่เราเพิ่งเจอนะเนี่ย ชามใหม่คือเป็ดนี่เอง กองขยะ ไม่น่ามีหรอก เพราะว่าตรงจุดนี้มันเป็นจุด quest เอาไปประกอบรถ เนี่ยส่องดูแล้วไม่มีเลย อันนี้เครื่องยนต์ปะเครื่องยนต์ เออใช่เครื่องยนต์ โอเค ไม่ใช่หรอก ไปจุดต่อไป อันนั้นบอสไม่มีแน่นอน อ่ะด้านซ้ายแล้วกัน ในนี้เหมือนจะไม่มีนะ ด้านบนก่อนแล้วกันปึ๊บ ด้านบนมีปืนให้หนึ่งบอก ปืนธรรมดา เอามาถือไว้ก่อน เฮ้ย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 ตกใจตกใจ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตกใจเลย กำลังมองอยู่ว่ามีน้องบีเปล่า มีตัวอื่นอีกเปล่า ออกมานะแล้วส่งชีวิตพวกแกมาให้หมด โอเค ไม่มีกิน เก็บตังค์เก็บปืน ไป let's go ตรงนี้มีโบสถ์แต่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโบสถ์นะ มันมีแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวงั้นจะไม่แวะแล้วกัน จะได้รวดเร็ว สิ่งที่ฆ่าแวมไพร์ได้ดีสุดก็คือนี่แหละไอ้ปืนสั้นกระบอกนี้นี่แหละ สำหรับเริ่มต้นนะ ใครที่ไม่รู้จะหาอาวุธอะไรไปสู้กับแวมไพร์จริงๆก็ นั่นแหละฮะ ปืนพกไปเลย The base of the base มีไหมรอบนี้ มันจะต้องเหลืองๆหน้าตาแปลกๆหน่อย เหมือนฝั่งนี้ไม่น่ามีนะ ปุ๊บด้านบนด้านบนไม่มี โอเคปะ อีกฝั่งกันหนึ่ง อีกฝั่งกันหนึ่งก็เหมือนจะไม่มี มีตัวถูกขังอยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่ง โอเค ไม่มี บ้านนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านนี้มีบีเอ้ยเฮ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 ้ยใคร spark ใคร sparking ฉัน อย่านะเว้ย ออกมา ไอตัว sparking อยู่ไหน ไอตัวที่ช็อตไฟฟ้าฉันอยู่ไหน แกอยู่ไหน อยู่ห้องนู้นแน่ๆเลย แก เอ้าไม่มีเว้ย เอาแล้วตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย แต่ไม่มีแน่นอนในปืนขยะ แต่ว่ามีเรื่องแล้วเนี่ยมีเรื่อง อยู่ไหนวะ ออกมาสิ มันอยู่ใต้บ้านแน่ๆเลยอ่ะ โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอ้อยู่ข้างรถ บางงานหน้าไก่หนู โอ้ไม่สกอต ฉันจะเกือบตายไปเลยเพราะพวกแกเนี่ย ส่วนรถชัยที่เวลาลงรถแล้วรถปักแล้วมันถอยหลังไม่ได้อะให้กดเดินหน้าหนึ่งทีก่อนนะแล้วมันจะถอยหลังได้ เท่าที่ฉันมองเข้าไปไม่มีอะไรเหลืองๆเลย ส่วนตรงโดงโจรนี่ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วผ่านไปแบบไวๆเลยแล้วกันแค่รถอย่าคว่ำก็พอ เฮ้ย โอ้ my god ฉันแย่แล้ว ฉันแย่แล้วเพื่อน รถฉันติด โอ้ my god ดีนะพวกมันอยู่ไกล ถ้าพวกมันอยู่ใกล้ฉันคงจะโดน ฉันคงจะโดนพวกมันตุ๋ยตูดแน่ๆเลย ผ่านมา10,000แล้วก็ยังได้อยู่แค่กระบอกเดียวอยู่นะ อ๋อมีตัวช็อตไฟฟ้า เอาช็อตไฟฟ้าล้านโวลต์มีไหม มีไหม ปึ๊บปึ๊บไม่เห็นเว้ยไม่เห็นไม่มีไม่มี อันนู้นกล่องกระสุนโอเค โอ้ยขอขึ้นรถก่อนจะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฉันหนีฉันหนีแล้วฉันหนี บ้านแบบนี้เราก็แวะหลายรอบแล้วนะไม่มีเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 รถไหลรถไหลรถไหล อย่าไหลดี มีแค่ทองแท่ง ทองแท่งถ่านอุ้ยถ่านทั้งสองก้อนเนี่ย ของดีจังเลยอ่ะแต่พอดีฉันได้ครบแล้วน่ะ โอ้เจอร้านลุงแล้ว สวัสดีฮะคุณลุง ข้างนอกมันแบบ ไม่ไหวเลยอะคุณลุง อากาศช่างเป็นพิษเป็นภัยซะเหลือเกิน มาคุณลุง ผมมีปืนมาขาย ได้1 บาทโอ้โหเลียวกันสุดแลของผมได้1 บาทได้เหรอ คุณลุงไม่เกรงใจปืนหายากเลยเหรอ อ่ะกระบอกนี้ล่ะ นี่ แต่กระบอกนี้500เป็นไง นี่คือราคาของปืนขยะทุกคน นี่คือปืนขยะราคา500สับขายไปสักทีดิ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเงินมันจะออกมาจริงหรือเปล่า500จริงหรือเปล่าสับเลยโอ้โห โคตรเงินอภิมหาเศรษฐี ไอ้น้องอภิมหาเศรษฐีคนรวย คนรวย คนโคตรรวยกระบวยเท่าแขนไอ้น้อง โอ้โหรอบเดียวขอบคุณครับลงขอบคุณครับลงขอบคุณครับลงโอ้โห ไป ตามหากันต่อ นี่แค่กระบอกเดียวนะทำเรารวยขนาดนี้เลยอ่ะ ธรรมดาซะที่ไหนอ่ะ แต่ว่าพี่กิตเขามีเงินคูณ2ไงจากกระบอกละ500โคขายได้ตั้ง 1,000 นะทุกคน เธอจะรวยกันเกินไปแล้ว มีไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยรถจะไหลไปไกลส่องก่อนเดี๋ยวป้าป่าส่องก่อน มีทองคำแท่ง ทองคำแท่งไม่เอาไม่จำเป็น มีขยะไหมฮะ เฮ้ยแล้วทองคำแท่งนี่มันขายได้ราคาไหมปิดตู้กัน ลุงผมอยากรู้ทองขายได้เปล่า เดี๋ยวเพื่อทองก็ได้ราคาดี อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย พอดีร้านลุงอยู่ใกล้พอดี ลุงผมมาโอ้ย ผมมาใหม่อีกรอบนึงแล้ว และรอบนี้ผมมีสินค้าที่หาโคตรยากเลยลุง ทองคำหนึ่ง ลุงหน้าเลือดเกินไปแล้วลุงโอ้โหฝาเดียวแล้วโกงไปเนี่ยโอ้โหตาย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  ฝาเดียวจริงๆลุงบอกไม่เคยโกหกนะ ฉันก็ให้ฝาเดียวมาตลอด ลุงทำให้ผมรู้สึกใจเศร้าอย่างมากเลยคุณลุง ในนี้มีหรือเปล่า ในนี้นี่มันจะลุ้นๆหน่อยเพราะว่าในนี้มัน monster มันเยอะดิ ถึงแม้เราจะพอมีอาวุธที่ไว้สู้ต่อกรได้ก็เถอะแต่ว่า มันก็ลุ้นอยู่ดิ โอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยตัวหน้าสุดนี่ไม่โดนเลยโดนแต่ตัวด้านใน ใกล้ไปใกล้ไปแล้วไอ้หนู อย่าฉีกดิอย่าฉีก วิ่งฉีกแต่ยิงไม่โดนเลยเท่าที่มองด้วยสายตานี่เหมือนจะไม่มีของแรเลยอะ แล้วเราต้องรู้สึกยังไงดีเราต้องรู้สึกยังไงดี เฮ้ยไอ้นี่มันวิ่งหลายรอบแล้ววิ่งโยกวิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งโยก ไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยนี่ฆ่ายากต้องฆ่าหลายๆทีหน่อย เท่าที่มองด้วยสายตานี่ไม่มีอะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เฮ้ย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 อย่ามาอยู่ใกล้อย่ามาอยู่ใกล้ อย่ามาอยู่ใกล้ ตายไปซะ หาแล้วส่องหาพยายามเล็งไปตามพื้นพยายามเล็งไปตามพื้น เอ้ยไม่มีจริงแต่พอมีตังอยู่โอเคไม่ถือว่าแย่ แต่ก็แย่อยู่ดีแต่ไม่ถึงกับแย่มาก แม้จะมีฝาให้แต่ก็ยังแย่มาก ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันเยอะเหลือเกิน ไอ้ตัวเล็กตัวน้อย เท่าที่เราส่องดูทั่วๆนี่ไม่มีจริงนะ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะออกแค่นั้นจริงๆออกแค่แบบว่ากระบอกเดียวต่อรอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีไม่มี โอเค แถวนี้ไม่มีเลย คิดว่าเราน่าจะต้องไปลุ้นอีกทีแถว 25,000 แล้วล่ะมั้งเนี่ย เพราะว่าบ้านตามข้างทางนี่เราก็แวะทุกหลังเลยนะไม่ได้ข้ามเลย แต่ก็ไม่เจอสักกระบอกเลยเจอมาแค่กระบอกเดียวจริงๆ เฮ้ยพอดีเลยเจอโรงรถอาจจะเจออีกสักกระบอกหนึ่งหรือเปล่า ฮัลโหล ไปแบบไวๆโอเค ไม่มีเหมือนจะไม่มี ขอยืนส่องก่อนขอยืนส่องก่อน มีแค่รถโอเค ไม่มีจริงๆ ซึ่งจริงๆต่อให้ไม่โกงไม่ทำรถเครื่องบั๊กไม่ทำเครื่องยนต์บั๊กอะไรเลยเนี่ยมันก็วิ่งถึงนะ เครื่องยนต์ไฟฟ้านี่คือมันแบบประหยัดสุดแล้วอะทั้งอึดทั้งประหยัด ขายได้ราคาดีขนาดนี้อยากให้ออกสักรอบละ100กระบอกเลยจ้า เฮ้ยโรงพยาบาลบ้าอาจจะมี มาโรงพยาบาลบ้านี่อาจจะมีก็เป็นได้ ชอบมีของ ปุ๊บมีตังละหนึ่งมีตังละหนึ่งโยกกระโดดกระโดดดูก่อน กระโดดกระโดดมีแค่ถ่านฮะมีแค่ถ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวมีแค่ถ่าน เราดึงจังหวะหน่อยปั๊บ ไม่มีไม่มีโอเคแม้แต่โรงพยาบาลบ้าก็ยังไม่มีให้เรา ฝั่งนี้ก็เหมือนจะมีแค่ทองเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอ้ยอีกตัวไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ ปืนเฮ้ยนี่ปืนหมากฝรั่ง ช่วงนี้ปืนหมากฝรั่งเริ่มหายากแล้วก็ ตอนนี้ตายแล้วมันเป็นศพแล้วด้วยนะ ข้อดีก็คือตายแล้วกลายเป็นศพแล้วตอนนี้เราสามารถเอาศพไปขายได้ โอ้ยเอาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอคืนชีพกลับมาได้ไงวะเนี่ย ฮะเมื่อกี้เองตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ตายเหรอ ตายไหมโอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ทำไมไม่ตายอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god ไปเถอะเสียเวลา บ้านหลังนี้จะมีไหม มีโอกาสไหม มีโอกาสมีโอกาส วิ่งไกลๆก่อนจะได้แบบหนีทันหนีทัน ทอง ทองไม่มี ไม่มีมีแต่รถผีสิงมาตอนนี้ โว้ดิฟโชว์ไปหนึ่งดอกไปไงไม่ได้เจอกันนานเลยรถผี เจอร้านลุงอีกแล้วแต่ไม่มีของขายลุงไม่มีปืนขาย ไปที่นี่มีไหมที่นี่ที่นี่ ที่นี่ก็เหมือนจะไม่มีเหมือนกันนะไม่มี แล้วทำไมมันกระโดดอีกแล้วล่ะนั่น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 กลวยกระโดดอีกแล้วนะ เอางงนะนี่งงนะนี่ มีไหมหลังนี้มีไหม มีตัวปลาหินเหรอโอ้ยมีตัวปลาหินมีตัวปลาหิน แต่ไม่มีไม่มีของไม่มี ไป let's go ไปต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนปลาหินไล่ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว แวะทุกบ้านจริงๆนะแต่ก็ยังเจอแค่กระบอกเดียวอยู่ ไปดูตรงเสา20,000บ้างปืนเชือกคงไม่เอานะ ไม่มีมีแค่ทองก้อนโอเคไป นั่นบ้านนะบ้านนั้น โอ้ยบ้านนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ ว่าของเยอะเดี๋ยวนี้ของเยอะ ปับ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 วิ่งโยกวิ่งไวๆวิ่งไวๆ ไม่มีนะไม่มี พี่กิตว่าพวกเราน่าจะได้ไปลุ้นกันอีกทีตรง 25,000 เลยชัวร์ๆอุ๊ยหอดูไฟมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่าปึ๊บไปขึ้นด้านบนกัน ปึ๊บวิ่งโยกวิ่งแบบเร็วๆเลย ปึ๊บปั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 ๊บ นี่ขนาด stamina บวก 20% แล้วนะ โจ้เหมือนจะไม่มีเลยตอนที่ดูจากภายนอก ไม่มีจริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าหนึ่งรอบจะให้แค่หนึ่งกระบอกจริงๆเนี่ย อุ๊ยอันนี้อะไรอันนี้ปืนตะปู อ๋อปืนตะปูเก็บไว้ก่อน อาจจะมีราคาก็ได้ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใช่ไหม แค่มี ปาปี้กาไปแล้วจ้าขอโทษจ้า สมดอยนี่ก็โอ้ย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 อุกาบาต โอเคเข้าจึงตรงสมอนสี่แล้วก็ยังไม่มีบ้านอะไรแล้วตอนนี้ ดูท่าแล้วต้องไปลุ้นกันที่ 25,000 จริง ดูว่าจะได้กันอีกสักกระบอกหนึ่งไหม เบรกเบรกสิไว้รถเดี๋ยวพวกมันบุ้งเข้ามา ระวังระวังแล้วก็ปืนตะปูปืนตะปูเก็บไว้ก่อน เฮ้ยรถอีกแล้วเหรอโอ้ถ้าแปะแล้วขับรถก็คือเป็นอย่างนี้ทุกที ไป let's go เลี้ยวกันกระบอกเดียวก็เสี่ยวได้ แต่จริงมีดเงินปราบง่ายกว่านะถ้าใครถามว่า อะไรดีที่สุดในการปราบมีดเงินเลยจ้า แต่ว่ามันต้องใช้ชั้นเชิงนิดนึงมีดเงินอ่ะ ส่วนเลียวกันก็จะมีข้อดีตรงที่มันเผาแบบหลายๆตัวเผาทีละหลายๆตัวได้อย่างนี้ แม้มันจะมาเป็นฝูงแต่มันเผาทีละหลายๆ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 ตัวหลายๆตัวอย่างนี้ เติมศูนย์ก่อนเติมศูนย์ก่อน มีหลุดมาแล้วนู่นนู่นกองหนึ่งกองหนึ่งตรงนี้กองหนึ่งตรงนี้กองหนึ่ง เผาให้หมดเผาให้หมด เผาให้หมดเผาให้หมดโอเคนี่คือข้อดีของเดียวกันก็คือมันเผาเป็นฝูง เมื่อกี้ดูเหมือนมือมันจะยืดไปหยิบอะไรได้สักอย่างหนึ่งไม่รู้ ชาร์จรอไว้ก่อนชาร์จรอไว้ก่อน ปึ๊บนี่อีกฝูงหนึ่ง มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกฝูงหนึ่งมา ให้หมดเลยน้อง พิกิตพร้อมเผา จะฌาปนกิจให้หมดเลยพวกซอมบี้จะได้ไปเกิดไปผุดกันสักที นี่มาเยอะด้วยมากันเยอะด้วยเป็นไง เป็นไง มาดิเข้ามาให้หมดดีเข้ามาเข้ามาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแต่ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปต้องยิงพื้น นี่คือ step ปืนที่ดี หมดยัง หมดยังหมดได้ละมั้ง นู่นนู่นกองหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้กองหนึ่ง นี่ยิงไปยิงให้หมดยิงให้หมดทุกตัว อย่าให้มันรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียว เดี๋ยวมันไปทำเชื้อทำพันธุ์อะไรกันอีกซอมบี้ผสมพันธุ์กันแล้วมีลูกกลายเป็นซอมบี้เคยเห็นเปล่า กลายเป็นซอมบี้ที่มีความคิดได้ มาวิ่งเข้ามา หมดยังถ้าหมดแล้วศพมันจะต้องหาย ศพยังไม่หายแปลว่ายังมี ยังมีอีก2กอง อีก2กองเหรอมาหมดยัง หมดเกลี้ยงเรียบร้อยน้อง กินก่อนกินก่อน ชีวิตที่ดีก็คือการกินแล้วก็การนอน ไป let's go ตามหาสิ่งของ มีปืนฉีดน้ำน่าจะไว้ล้างรถ ใช่มันน่าจะไว้ล้างรถ นอกนั้นตรงนี้มีฝาหนึ่งอัน วิทยุอ่ะไม่มีละ วันหลังต่อ เครื่องยนต์1เครื่องวิทยุ1อัน เจ็ตเทอร์โบ ไม่มีมี V8 มีชักโครก ไม่มีปืนขยะไม่มี เป็นไปได้ไหมว่าจะ1รอบ1อัน เฮ้ยเป่าแปด เป่าแปดใครตามหาหยิบไปเลยแล้วก็มีบีบีกันเพนบอลเพนบอล เฮ้ยเพนบอลเปลี่ยนสีพื้นถนนได้ด้วยวะ เฮ้ย เฮ้ยมันธรรมดาที่ไหนอะโอเคข้างล่างนี่ไม่มีละ เหลือลุ้นที่สุดท้ายแล้วทุกคนด้านบน ถ้าไม่มีก็น่าจะมีแค่กระบอกเดียวจริงๆต่อรอบหรือถ้าใครเคยเจอมากกว่าหนึ่ง ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยเจอกันคนละกี่กระบอก ไม่มี ไม่มีจริง โอ้ไม่มีได้ตังค์ก็ยังดีเอา ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีจริงโอเคฮะเจอกันใหม่พัฒน์ไปฮะราคาทุกคนจุ๊บจุ๊บ